สวัสดีครับผม tux muaythai วันนี้อยู่กับอาจารย์โชเล่นะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ หลังเกมการชกของศึกวัน หนึ่งเจ็ดสามใช่ไหมครับที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อวานนะก็
ครับ
มีทั้งสมหวังแล้วก็ผิดหวังนะครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนมวยชาวไทยของเรานะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์หลังเกมการชกของคู่ที่เราสนใจนะครับคู่ที่ห้านะครับมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเจ็คพีค็อกกับเสือคิม สจ.โต้งปราจีนบุรีนะครับก็คู่นี้ ก็มีมุมมองหลายๆมุมมอง คนที่มองโลกสวยก็มองโลกสวยคนที่มองความเป็นจริงก็มองความเป็นจริงก็มีหลากหลายความคิดหลากหลายคอมเมนต์เข้ามาสำหรับคู่เสือคิมกับเจ็คพีค็อกนะครับเกมการชกยกแรกเป็นไงเสือคิม
เกือบไปครับ
เกือบไปอาจารย์โอบอกว่าเกือบไปเกือบไปนี่คืออะไรเกือบโดนน็อก
ครับเกือบโดนน็อก
<laughs> เกือบโดนน็อกเราก็ดูแบบดูดูเฮ้ยยังไงเสือคิมวันนี้มันมาแน่ตัวใหญ่หนาตึกนะแล้วก็ไม่ได้เสียเปรียบ ส่วนสูงเจ็คพีค็อกเลยถึงว่าถึงแม้ว่าเจ็คพีค็อกเนี่ยจะดูสูงกว่านิดหน่อยแต่ว่าเสือคิมนี่มาแบบหนาเลยนะครับไม่ได้เสียเปรียบอะไรเราก็ดูว่ายังไงเนี่ยเปิดเกมเนี่ยเสือคิมคงจะเดินไล่ต้อนไล่บี้ไล่อัดแต่กลายเป็นว่าเจ็คพีค็อกเดินต้อน
ครับ ใช่ครับ
ครับแล้วจากนั้นก็เจ็คพีค็อกก็มีจังหวะสังหารโหดเอาซะแบบเสือคิม เกือบไปไม่เป็นเกือบโดนน็อกนะครับก็เรียกได้ว่าไฟนี้รูปเกมโดยรวมถ้า เสือคิม ไม่ได้หมัดเด็ดหมัดนั้นในยกสามน็อกเจ็คพีค็อกอาจารย์คิดว่าไงชนะไหม
แพ้แน่นอน
แพ้แน่นอนแพ้แต้มเจ็คพีค็อกแน่นอน
ครับ
ณเวลานี้เราต้องชื่นชมว่าเจ็คพีค็อกเขาเป็นนักมวยที่สามารถใช้แขนข้างที่เขาพิการ มาเป็นอาวุธลับได้
ครับ
ฟาดใส่เสือคิมหน้าปูดเลยไหม
ครับคิวปูด
มีปูดเลยคิ้วปูดเลยประมาณตรงนี้ปุ๊กนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนที่อันตรายก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะฮะสำหรับแขนข้างที่ด้วนไปข้อดีก็คือสามารถสับได้
ครับ
สวยงามข้อเสียคือไม่สามารถตั้งการ์ดป้องกันหมัดได้อย่างรัดกุมนะครับสำหรับเจ็คพีค็อกเขาเป็นนักชกที่สุดยอดนะในเรื่องหัวจิตหัวใจแล้วก็ วิชาหมัดมวยของเขาแต่ถ้าเมื่อไหร่เจ็คพีค็อกต้องเจอกับนักมวยที่มีหมัดเย็บโหดๆปุ้ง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 หมัดหนึ่งสองแม่นๆนะครับแล้วก็มีจังหวะ combo โหดเนี่ย เจ็คพีค็อกไม่น่าจะเดินทางมาไกลถึงขนาดนี้ได้
ครับ
อันนี้เราต้องมองถึงความเป็นจริงคือเรายอมรับแหละว่าเจ็คพีค็อกเขาเป็นนักชกที่เก่งมีความสามารถ แต่ว่า ทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขายังไม่ได้เจอนักมวยที่มีสไตล์หมัดโหดประเภทแบบโป้งเดียวปิดบัญชีหรือประเภทแบบปุ้ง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 แบบรัวหมัดใส่แบบโหดเนี่ยเจ็คพีค็อกยังไม่เคยเจอ ส่วนใหญ่ที่เจอก็จะมาแลกแข้งนะครับแลกแข้งกับแลกแข้งกับเจ็คพีค็อกนะครับแล้วก็ไม่ได้บู๊ดุดันเท่าไหร่ เจกพีคอกก็เลยมีจังหวะเตะแข้งแล้วก็ต่อยหมัดฮุกข้างที่แขนเขาไม่พิการนะครับอันนี้คือเกมที่ผมติดตามแล้วก็ดูเทปการชกของเขานะครับ คือถ้าวันประกบให้เจคพีคอกเจอกับนักมวยรัสเซียประเภทหมัดโหดๆเนี่ย ต้องเรียนนำตรงว่าเจคพีคอกไม่น่ารอด
ยาก
ยากมาก
นะ
ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักชกที่เก่งนะครับแต่ว่าถ้าต้องเจอนักชกแบบหมัดเย็บเร็วๆมีความแม่นยำในการต่อยหมัดแล้วก็มีหมัดชุดแบบหมัดสังหารโหดปุ้ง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 เนี่ย เจคพีคอก แขนเขาข้างที่พิการนั่นแหละจะสร้างปัญหาให้เขาก็คือเขาจะไม่สามารถปิดปัดปกป้องพายุหมัดของคู่ต่อสู้ได้ แต่ขณะเดียวกันถ้าเจคพีคอกต้องเจอกับนักมวยที่ไม่ได้มีหมัดโหดหรือว่า speed หมัดที่รวดเร็วอะไรมากมายนะครับ เขาจะใช้อาวุธแขนที่เขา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 พิการอะ ปัก ฟันศอกได้อย่างสวยงามใช่ไหมอาจารย์โอ นะครับนี่ก็คือมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับและ กำลังจะพูดถึงข้อเสียที่เขาโดนเสือคิมน็อกก็เอาตั้งมาแขนข้างนี้ใช่ไหมครับ จังหวะ บกเข้าให้คือถ้าแขนข้างนี้เขา ไม่พิการ น่าจะบล็อกหมัดเสือคิมได้
ครับ
แต่จังหวะนั้นมันเป็นจังหวะที่ พอดีเหมาะเจาะ เสือคิมก็ใส่เลยบกเอายกไปอีกทีนึงปกเข้าให้ก็เจคพีคอกล่วงลงไป แล้วหมัดเสือคิมเนี่ยก็หนัก ทำให้กรรมการเนี่ยจับแพ้ไปเลยนะครับเพราะว่าดูสภาพเจคพีคอกแล้วไม่น่าจะไหวนะครับก็เป็นเกมการชกที่ต้องบอกว่าเสือคิมเกือบหลับแต่กลับมาได้นะฮะ แล้วเขาก็ได้รับโบนัสไปนะครับเราไม่พูดถึงเรื่องโบนัสแล้วแต่เพราะมันเป็นเงินของเขาเขาอยากให้ใครมันก็เรื่องของเขานะครับเราไม่พูดละพูดไปเดี๋ยวก็มี มาม่าอีกนะครับก็เป็นว่าเป็นเงินของเขาเขาจะให้ใครมันก็เรื่องของเขาเราไม่เกี่ยวนะครับ ก็ได้รับโบนัสไปเรามาพูดถึงเจคพีคอกอีกทีหนึ่งก็คืออย่างที่ผมเรียนไป ถ้าเขามี มือทั้งสองข้างนะน่าจะเป็นนักชกที่อันตรายมาก
ใช่
น่าจะเก่งกว่านี้เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปถ้าเขาต้องเจอนักมวยที่มีพายุหมัดเร็วๆออกหมัดเป็นๆเนี่ยออกหมัดเก่งๆโดยเฉพาะพวกรัสเซียเนี่ยที่มีแยบคมๆแยบแยบหนึ่งสองฮุกแยบแยบหนึ่งสองฮุก upper ตัดลำตัวเก่งๆเนี่ย ผมเชื่อว่าเจคพีคอกไม่น่าจะมาไกลถึงขนาดนี้ นะครับอันนี้อยู่ที่การประกบคู่ของโปรโมเตอร์อีกทีหนึ่งว่าจะพยายามผลักดันให้เขาเดินทางเส้นนี้ไปต่อหรือว่าจะประกบให้เขาถูกสังหารโหดโดยนักมวยรัสเซียที่มีหมัด เก่งๆหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องติดตามชมต่อไปแต่เหนือกว่าสิ่งอื่นใดเจคพีคอกเขาก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเขาคือนักมวยไทยระดับโลกที่ มีความสามารถนะครับจนแบบเกือบจะกดเสือคิมได้ละเกือบจะชนะน็อกเสือคิมแบบเชื่อว่าถ้าชนะน็อกขึ้นมาได้เนี่ย แฟนแฟนคลับเสือคิมก็น่าจะมี มีลองจี๊ดกันบ้างแล้วนะ <laughs> สำหรับสำหรับคนที่ มองว่ายังไงเจคพีคอกก็จะแพ้อะไรเงี้ยเราก็มองให้มันเป็นเกมกีฬานะครับเราไม่อยากจะสนับสนุนให้ท่านผู้ชมนั้น เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์หลังเกมการชกของเสือคิมกับเจคพีคอกนะครับก็ทั้งคู่ก็สู้กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีนะครับแล้วก็เสือคิมเป็นฝ่ายชนะน็อกแล้วก็คว้าโบนัสไปนะครับผม tux muaythai ขอบคุณครับอาจารย์โอขอบคุณครับ